เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ ใจยังเฝ้าแต่ขอ
มัด เร็วสิ
ครับนาย
มัด เร็วสิ เร็วเอามานี่
เอาไงดีครับนาย
เราต้องเอาศพมันไปถ่วงไว้กลางทะเล งูทะเลแถวนั้นมันชุมนัก ไม่มีคนหาปลา คงไม่มีใครเจอศพมัน
งั้นเดี๋ยวเราช่วยเข็นเรือไปติดเครื่องที่กลางทะเลดีไหมครับนายจะได้ไม่มีใครได้ยิน
ดี หลวงนฤบาล มึงฆ่าได้กูก็ทำลายได้ ให้มันรู้ไปว่ามึงอ่ะอยากจะชนะกู ไป
มึงจะไปไหน
ไอ้ปั้น
เดี๋ยวนี่ไม่ใช่นายปั้น
ไม่ใช่ครับนาย งั้นนายเปื้องเราไปก่อนไป
มัด มัด หลวงนฤบาล
มึงกำเริบเสบสารนัก มันถึงเวลาของมึงแล้วไอ้เปลือง
อย่า
หยุดนะอย่าขยับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นายปั้นถูกจับแล้วข้อหาฆ่าคนตาย ทิ้งอาวุธ ฉันบอกให้ทิ้งอาวุธ
มันสมใจกูแหละ มันสาแก่ใจกูแล้ว <laughs>
สารวัตรครับ ดูในปั้นท่าทางแปลกๆนะครับเนี่ย คุมตัวไว้ ได้ครับ
เฮ้ยอาวุธ เฮ้ย อย่าขัดขืนเลย เฮ้ย
จะจับพี่ฉันนะพี่ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะ
ไม่ว่าใครก็ช่วยในปั้นไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมตามที่ตัวเองทำไว้
สารวัตรเชื่อฉันสิพี่ฉันไม่ได้ทำอะไรเขาไม่รู้เรื่องจริงๆ ฉันสาบานได้สารวัตร
ถ้าไม่ใช่ในปั้นทำแล้วใครทำ
หลวงนฤบาล หลวงนฤบาลมันสิงพี่ฉัน มันสิงให้พี่ฉันทำเรื่องชั่วๆ
อะไรนะในเฟื่อง ในเฟื่องจะโทษผีกันเหรอในเฟื่องนี่บ้าไปแล้วแน่
หมู
ครับผม
ไม่ต้องพูดมากแล้วคุมตัวไป
ได้ไปอย่าขัดขืนเลยไป
ฉันจัดการกับศพเอง
ไปโรงพักเร็ว
สารวัตร
เฮ้ย หนีไม่พ้นหรอก
พี่ผมไม่ได้ทำนะ สารวัตร
เอาเรื่อง เอาเรื่อง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แล้วพ่อไปไหน
ตำรวจ จับพ่อเราไปแล้ว
นี่อาว่าไงนะ
ตำรวจจับพ่อเราไปแล้ว
พ่อ
คุณปัทมา คุณเป็นยังไงบ้างครับ
นี่ฉันเป็นอะไรไปคะ
คุณตกบันไดอ่ะ ก็เลยสลบไป ผมเลยพาคุณมาที่นี่
ตกบันได ไม่ ฉันไม่ตกบันไดนะ มัน เหมือนมีใครมาดึงขาฉันน่ะ
แต่ที่นั่นก็ไม่มีใครนี่ครับ
ช่างเถอะค่ะ แล้วพี่ชายล่ะคะพี่ชายเป็นไงบ้างอะ
เปิดโรงแรมบังหน้าเหรอ ฆาตกร <laughs> แกไม่โดนยิงเป้าก็ต้องติดคุกหัวโตแน่ หนีไม่รอดหรอกเว้ย <laughs> แล้ว อย่าช้า <laughs> ไปขึ้นรถขึ้นรถ หนีไม่พ้นหรอก เฮ้ย หยุดทำไมจะขัดขืนหรือไงฮะ
มึงคิดว่ากูจะยอมเหรอ
ไอ้ อ้าว
หยุดนะ ไม่งั้นยิงจริงด้วย
โอ้ยสารวัตร ไอ้ปั้น ไป
กูคือผู้ร้ายฆ่าคน กูจะหนี เหมือนที่กูเคยหนีผู้มีพระคุณของกูไง
หยุดนะ หยุด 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 มู มู มูเป็นไงบ้าง มู
โอ้ยหักหมดแล้ว
ลุกไหวไหม มา
โอ้ย
ค่อยๆ
สารวัตร เดี๋ยว ปั้นฆาตกรไปไหนสารวัตร
มันหนีไปละ
พ่อ
พี่ปั้น
พ่อ สารวัตร พ่อผมอยู่ไหน
เกิดอะไรขึ้นคะ แล้วตำรวจมาที่นี่ทำไมอะ ศพ
ศพใครครับสารวัตร
จะศพใครล่ะศพนายปราโมทน่ะสิ
ปราโมท
ใครเป็นคนฆ่านายปราโมทครับ
ฆาตกรหนีไปแล้ว
แล้วฆาตกรเป็นใคร ทำไมถึงชั่วช้าแบบนี้
ผมมีข่าวร้ายจะแจ้งให้ทุกคนทราบ
ข่าวร้ายอะไรคะ
สารวัตร บอกมาเลยครับข่าวร้ายอะไร
ฆาตกร คือในปั้น
สารวัตร เมื่อกี้ว่าไงนะ พ่อผมคือฆาตกรอย่างนั้นเหรอ
ไม่จริง พ่อฉันไม่ใช่ฆาตกร ไม่จริง พี่ชาย บอกเขาไปสิคะว่าพ่อเราไม่ใช่ฆาตกรนะ เปรี้ยง เปรี้ยงทำไมล่ะคะ เปรี้ยงบอกเขาไปสิคะว่าพ่อเราไม่ใช่ฆาตกรนะ
เอาละครับ คุณสารวัตร ผมว่าต้องมีการเข้าใจผิดอะไรกันแน่
ไม่ผิดหรอกครับ ผมมั่นใจว่าในปั้นคือฆาตกร หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษ ผมเสียใจด้วยนะครับ แต่ความจริงก็คือความจริงที่ทุกคนหลีกหนีไปไม่พ้น ผมคงต้องออกหมายจับในปั้น ข้อหาฆ่าคนตาย
แต่ทำไมพี่ปัดคุณปัดพี่ปัด ทำใจดีๆก่อนนะครับ
หนีไปไอ้ปั้น กูจะให้มึงหนีจนตัวตาย ให้มันสมกับที่มึงกับนางสารภีเคยหนีกูไป <laughs> นี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ไอ้ปั้น
คุณหลวง
มึงจะกลับไปไหนหรือ ตำรวจกำลังตามล่าตัวมึงอยู่ ไอ้ฆาตกร
กับผมไม่ใช่ฆาตกร กับผมไม่ได้ฆ่าใคร
ไม่มีใครเขาเชื่อน้ำหน้าอย่างมึงหรอก ไอ้สารเลว ถ้ามึงไม่อยากตาย มึงหนีสิไอ้ปั้น มึงชอบหนีมากนักไม่ใช่หรือ หนีสิ มึงหนีไป กูบอกให้มึงหนีไอ้ปัน หนีไป จนกว่า มึงจะตาย
คุณหลวง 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 ทำไมต้องทำอย่างนี้กับผมด้วย ทำไมถึงต้องจองเวรกัน ผมขอขมาท่าน ด้วยชีวิตของกระผม ทำไมถึงไม่จบไม่สิ้น ทำไม ทำไม
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ